สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พอดแคสต์เมล็ดพันธุ์แห่งศรัทธา เสียงเล็กๆจากโรงเรียนเร๊าะห์มานีย๊ะห์ที่อยากส่งต่อแรงบันดาลใจ ให้ทุกคนที่ทำงานเพื่ออัลลอฮ์ด้วยหัวใจ ครูคือผู้ปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งอิสลาม ทุกคำสอนของครูคือเมล็ดเล็กๆที่หยดลงในหัวใจของเด็กๆ วันหนึ่งมันจะเติบโตเป็นต้นไม้แห่งอีหม่าน ที่ให้ร่มเงาแห่งความดีแก่สังคม แต่เราทุกคนต่างรู้ดี เส้นทางของผู้ปลูกไม่ได้ราบรื่นเสมอไป บางวันเหนื่อย บางวันท้อ บางคน เด็กบางคน บางวันเหนื่อย บางวันท้อ เด็กบางคนอาจไม่เข้าใจในวันนี้ แต่วันหนึ่ง อัลลอฮ์จะทำให้เมล็ดนั้นผลิตดอกงดงาม เพราะอัลลอฮ์ไม่ทรงให้ความดีใดๆสูญเปล่าเลย ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยกล่าวว่า ผู้ใดชี้ทางสู่ความดี เขาจะได้รับผลบุญเช่นเดียวกับผู้ที่ทำตามนั้น บันทึกโดยมุสลิม ดังนั้น ทุกครั้งที่ครูอดทน ทุกหยดน้ำตา ทุกรอยยิ้มที่ยังส่งให้เด็กๆ คือการสะสมผลบุญที่อัลลอฮ์จะตอบแทนอย่างยิ่งใหญ่ ขอให้ครูทุกท่านจงมั่นใจว่า วันนี้แม้ดูเหมือนเมล็ดพันธุ์ยังไม่งอก แต่อัลลอฮ์รู้ว่าเรากำลังเพาะอะไรไว้ในหัวใจของเด็กๆ และในวันหนึ่ง พวกเขาจะเป็นผลไม้แห่งศรัทธา ที่เติบโตเพื่อสังคมและอุมมะห์นี้ จากใจโรงเรียนเร๊าะห์มานีย๊ะห์โรงเรียนดีใกล้บ้าน สถานศึกษาทางเลือก ที่ร่วมกันสร้างอนาคตด้วยศรัทธาและความดีงาม วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์